กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง KUN PES อยู่เกม eFootball Mobile 2025 นะครับทุกคน แล้วก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ ผมก็ตอนนั้นก็มีเรื่องนิดหน่อย แต่นี้ผมก็ไปจัด ID มาใหม่แล้ว นี่ทุกคน ID ดองทองเหมือนเดิม นี่ แล้วมีโอลิเวอร์คาร์หน่อยนะ ตอนนั้นผมซื้อมาได้สักพักแล้วแหละ กะค่อยทำคลิปไง แล้วผมไปแลกมา ตอนที่มันมีมาตอนนั้นมีให้แลกอะ เล่นจับได้ ไม่ได้แลกจับได้ ผมก็เลยจับมาแล้วก็ขายตัวทุกอย่างทิ้งไว้แล้วก็ เก็บทองมาถึง ตอนแรกมัน10,000กว่า แต่ตอนผมเก็บไปเก็บมาก็12,000 50ทองแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเตะจุดโทษกันก่อนนะทุกคน ผมขอโทษนะที่ผมหายไปนานรอบนี้กลับมาทำจริงๆยังจังแล้ว ตอนนั้นมันมีปัญหานิดหน่อยจริงๆนะครับทุกคน ขอโทษนะครับทุกคนที่แบบว่าหายแบบโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลย มันก็เรื่อง ID แหละทุกคน ID ผมมาเผลอไปลบเมล แล้วผมจำอีเมลไม่ได้เพราะอีเมลนั้นผมเพิ่งสมัครใหม่ แล้วไอ้จังหวะนั้นน่ะ มันมีอีกเครื่องนึงสับอีกเครื่องนึงอะเมลมันอยู่ในเครื่องนั้นไง เข้าใจป่ะทุกคนนี่ภารกิจผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ถือว่าเราก็ลืมๆไปตอนนั้นโหกว่าจะทำใจได้ กว่าจะ move on นั้นได้ก็โหยากเลยนะ เพราะเราเปิดเราเสียไปเยอะนะรหัสนั้นน่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันดีกว่า มีแพ็คอะไรมาใหม่บ้าง นี่แมสซี่ไม่เปิดคาร์ลอสนี่ผมอยากได้คาร์ลอสเนี่ยกับริวาโดเนี่ย โคตรอยากได้เลย อันนี้เจอหลาดนะทุกคนเท้าขวาด้วย มาส่วนสูง183นะอายุ24มาร่างที่แบบว่า เจอลื่นนะเจอลื่นอะ สไตล์ box to box นะครับทุกคน เอาส่วนตัวนะผมก็ไม่ได้อยากได้นะเจอหลาดอะเพราะว่า จะพูดยังไงดีอะทุกคน ผมไม่ได้มีความผูกพันหรือว่าไม่ได้ชอบอะ เพราะผมมันเด็กผีอะมันไม่ใช่เด็กลิเวอร์อะ นี่โรเบโตคาร์ลอสทุกคนที่ผมอยากได้จริงๆนะผมถึงมาทำวันนี้เลย รอเลยเนี่ย เลยปะไหนๆมันก็ถึงโอกาสแล้วเราเลยเอา นี่ตัวหนึ่งทุกคนริวาโดผมโคตรชอบเลย อยากได้มากส่วนสูง186มาตอนอายุ26นะทุกคน นี่วิ่งตัววิ่งสอดนะเป็นตัววิ่งสอดผมใช้ภาษาไทยนะทุกคนก็จะแปลกๆหน่อย นี่ เท้าใช้เท้าข้างไม่ถนัดนานๆครั้งความแม่นยำไม่ถนัดเอ้ยใช้เท้าไม่ถนัดสูงเลยนะถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวไปดูแพ็คเขียว มีฮาแลนด์เนี่ยฮาแลนด์ผมอยากได้นะทุกคนอยากได้ฮาแลนด์ เอามายืนหน้าหน่อยเราต้องดูก่อนว่าเราจะได้ใครไหม ไม่ก็ไม่มีแพ็คเลยนี่ไงมีแพ็ค Showtime ทุกคนอันนี้ผมไม่ได้สนใจนะเพราะผมไม่ได้ชอบเลย มีแพ็คอะไรอีกไหมครับไม่มีแล้วเนาะมีไหม นี่ทุกคน มีแพ็คนี่อยู่ดราก้อนบอลอะ ที่ผมอยากได้แล้วนะ เอ็มบูโม ผมเคยแลกมาเล่นอยู่ตัวเนี้ยเล่นดีมาก ปั่นนี่เป็นหายปั่นเป็นหาย แมสซี่ยังไม่ได้เปิดเอาไงดี เดี๋ยวผมว่าเราใช้สูตรเราไหมทุกคนห่างหายไปนานสูตร2 2 2อ่ะ นี่กด1กด2กดอีกทีหนึ่งกด1กด2แล้วเราก็กดคาร์ลอส1 2แล้วก็คาร์ลอสอีกทีหนึ่งนะ1 2โอเคทุกคน แล้วเราก็จะ1 2แล้วก็ค้าง2วิ1 2ไป ดอกแรก โอ้โห ผมอยากได้แบบเก่ามานะทุกคนผมว่าแบบนี้มันถ้ามันสวยมันสวยนะแต่ มันไม่ค่อยได้ลุ้นน่ะ โห4ดาว บาปเลย ขายแม่งให้หมดทุกตัวนะ standard ทุกคนว่าเราจะโดนหนักไหมเนี่ย ผมกลัวเราโดนหนักว่ะ ดูดิทุกคน เฮ้ยแต่เกือบขึ้นแล้วต่อไปอาจจะมาทุกคนมันอยู่แถวบนแล้วมันมาแตกตัวมันไปเลยนะทุกคน เฮ้ย แบบโอ้ไม่ได้ไม่น่าจะได้ทุกคนโหไฮไลท์มานะ การไฮไลท์โอเค ถือว่าโอเคโอเคเลย โอเคตรงไหนอะผู้ปลอบใจตัวเองนะโอ้โห ขายไปเลย โอเคขายไป เดี๋ยวเราจะมา กดใหม่เลยเริ่มใหม่มา ไป โอ้โหทุกคน เชี่ย3ทีแล้วนะไอ้สัตว์ ขอโทษคำหยาบนะทุกคนโอ้โหไม่ไหวอ่ะ ก็ดูแม่งนี่3ทีออกแต่ไฮไลท์เนี่ยคาร์ลอส1แล้ว เจอราด2เนี่ยส่ง2 2ที่ถูกต้องไหมทุกคน1 2ไป โอเค ทุกคนโอเคเลย epic ขอคาร์ลอสมาก่อนนะเพื่อน น้องใหญ่ๆอย่างนี้ใช่แน่นอนเลยโรเบโตคาร์ลอสทุกคน โอ้โหกว่าจะมา40ตัวบ้าไปแล้ว อิ่มเลยดิพี่โคเฮียดอกนี้เล่นกูซะโอ้โห40ตัวเพิ่งออกตัวเดียวแล้วทองเหลือแค่ 8,000 ทองทุกคน เราจะพอเหลือริวาโดไหมเนี่ย ขอริวาโดนะพี่โค อย่าเพิ่งเอาพี่เจอหลาดมานะผมขอริวาโดก่อน นี่ทุกคน เราไปเลยไหมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ ริวาโด กูเครียด กูท้อ เนี่ยพี่โคผมขอริวาโดตัวเดียวพี่โคถ้าพี่โคให้ริวาโดมานะผมจะไม่ต่อเลย ถ้าดอกนี้นะริวาโดออกผมจะไม่ไปต่อไปเลยทุกคน ริวาโดลิ โอ้ โหไฮไลท์ โอ้ย ผมว่าหนักแน่เลยทุกคน ไปเลยนะทุกคนไม่ต้องพูดเยอะเลย มาโอ้พี่โค กูท้อ เหลือ 5,000 ทองทุกคนโหเปิดไปเหลือ80ตัวจะพอไหมเนี่ยผมว่าเราไปเปิดข้างนอกเดี๋ยวทุกคน ล้างดวงหน่อยไปเลย ลิวาโด โอ้ GK นี่ EP แรกนะทุกคนแม่งเกาผมหนักเลยเดี๋ยวต้องกดสูตรหน่อยหลอกแม่งหน่อย ปึ๊บอ่านรายละเอียดก่อน ไปทุกคน โอ้ LB โหพี่โคแม่งต้อนรับกูอย่างอบอุ่นจริงๆ สงสัยหิวแหละเข้าใจพี่โครู้แล้วว่าหิวว่า skill ใหม่มาผมก็ขอเลยละกัน CB ใครวะเนี่ย เอ้า คือแบบนี้ไม่ได้ทุกคน เอ้าไอ้เหี้ยมีงี้ด้วยเว้ย เฮ้ยผมเคยเห็นฉากนี้ทุกคน เฮ้ยใช่ทุกคนมาว่ะ เฮ้ย ใครอะลิวาโดทุกคนโอเค เลยทุกคน เฮ้ยไอตอนแรกผมไม่รู้จริงๆนะ ไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะ แต่ก็สมควรมาเหลือ50ตัวทุกคนเราไปต่อดีว่าวะ หรือว่าจะพอเพราะผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะไม่ได้ซื้อโค้ดเลยนะ แต่ มันก็เหลือแค่50ตัวแล้วทุกคน เอาไงดีวะ เดี๋ยวผมไปให้ผมขอทุกคนกดไลค์ผมคนละ1ไลค์นะครับทุกคน ฝากไว้ตรงนี้ด้วย อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ดอกนี้เพื่อคนดูเลย พร้อมกันหรือยังทุกคน พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วก็ไป โอ้โหทุกคน เสียดายทองอ่ะ โอ้ได้ไฮไลท์มาตัวเดียวด้วย ไปเลยแล้วกันทุกคน ไม่ต้องพูดเยอะเลยมันมามันก็มา โอ้ร้อยทองมันยังไม่มาเลยทุกคน ยังไงดีทุกคน ผมไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วทุกคนเอาให้สุดไป เฮ้ยได้ป่ะทุกคนอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่ะทุกคน ผมจะเอาไงดีวะทุกคนเหลือ29ตัวเหี้ย โอ้โห กะจะเปิดไอ้แพ็คเขียวต่อ แม่ง ท้อเลยไปก่อนร้อยทองเนี่ยทุกคน เหี้ยเสียงไม่มาเลย จากที่กูสดใสของกูอยู่ดีๆเหี้ยมึงแม่งทำให้กูแม่ง กูสุดจะทนกับมึงจริงไอ้โคไปก่อนร้อยทอง มาได้ป่ะทุกคนนะพี่โคมึงปล่อยไหมกูได้เปล่า ก็ร้อยทองสุดท้ายเนี่ย มา โอ้ ทุกคน เละ เละ โอ้ย ทุกคนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนผมมาให้ทุกคนเลยเนี่ย เฮียเหลือเสีย17ตัวสุดท้ายเย็ดไม่ขอโทษด้วยทุกคนแม่งหงุดหงิดจริงว่ะ แม่งไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยเหรอโอ้โห ผมขอเปิดไอ หาแมสซี่ก่อนเปิดของฟรีก่อน เอาไงดีวะทุกคน ผมท้อ เหี้ยโค้ดกูก็ไม่ได้ซื้อเลย เดี๋ยวผมขอจัดทีมแล้วอัพนักเตะก่อนนะทุกคน ทีมเราก็มีประมาณนี้เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมอัพเสร็จแล้วกันนะ มาครับทุกคนนี่ผมก็อัพไปได้ เกือบหมดแล้วนะ เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวผมขอไปซื้อโค้ดก่อน เราคงต้องซื้อโค้ดไอ้นี่ไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมกะจะไปซื้อโค้ด750ทองอะ ที่อาจารย์เอ็มเขาบอกว่าดีอะ นี่ยังมีเอ้ยมี50ทองด้วยนี่ว่าอันนี้มี5รับโอเคเพราะผมอัพไปไง อัพตั้งแต่ครบ5ตัวผมก็เลยมี100ทองแล้วทุกคน เนี่ยมีกวาดิโอด้วย เฮ้ยมีแฮร์รี่เคนกับคามาวิงก้าเดี๋ยวต้องเอาของฟรีต้องเอาก่อนดูนักเตะแล้วดิ โอ้โห ถ้ามีโอลิเวอร์คาร์นี่แย่เลยเนี่ยไม่มีโกเลย แล้วมี100ทองอ่ะทุกคน แต่ผมว่าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไว้เปิดกันที่หลังเนี่ย หรือว่าผมจะเปิดไปเลยนะทุกคนนะไม่ต้องเสียดายมากๆเนี่ยไปเหอะเผื่อฟุกออกวะ โอเคนั่นแหละทุกคน ตามนั้น แม่ง หิวขนาดไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย นี่ทุกคนเหลือ16ตัว ผมกลัวแม่งเอาผมเหมาแพ็คชิบหายเลย เฮ้ยผมขอไปซื้อโค้ดก่อนแล้วกันทุกคน เนี่ยมาตรฐานโค้ดอยู่นี่ นี่ เอ้าทำไม87วะทุกคน มันต้อง88หรือ89ใช่ไม่ใช่เหรอ มันไม่มีแล้วเหรอ อ๋อไม่มีแล้วอ่ะทุกคน ทำไมวะ เฮ้ยหรือว่ามันมีวะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมค่อยมาดูที่หลังแล้วกัน ผมขอไปจัดทีมแป๊บนึง เพราะทีมเรายังอัพไม่เสร็จผมอยากเห็น stat นักเตะไง นี่ ใช่เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมทำอะไรเสร็จหมดนะทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็ทำเสร็จหมดแล้วนะ นี่เอ้ยไฮไลท์มีตัวหนึ่งนี่เอาไว้นี่ นี่ทุกคนที่ผมอัพไอไฮไลท์ตัวนั้นทัน100เลยนะ เดี๋ยวมาดูนี่แป๊บหนึ่งนะ ผมไปดูมาผมอยากได้นี่อยู่ แบ็กซ้ายกับกองหน้า เนี่ย รุดฟานิตลอยเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเติมแป๊บหนึ่งแล้วตัดภาพไปตอนที่ผมเติมเสร็จทำอะไรเสร็จนะ โอเคครับทุกคนนี่ มันก็เข้าเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันนะ กดรับทั้งหมดเลย โอเค เอ้ย อ๋อ มันได้พวกนี้ด้วยนี่หว่า ผมก็ตกใจอะไรวะ ไม่ได้ดูไง อยากได้ก็ซื้อเลยเมื่อกี้ เราไม่มีกองหน้าดีๆไงทุกคน ก็ต้องจำใจซื้ออะ แล้วก็นี่ โอเค มีนักเตะพวกนี้อยู่ไงยังได้พอได้การ์ดพวกไฮไลท์มาไว้เล่นอยู่ ผมขอเปลี่ยนเป็นแผน 4-2-2 กันแล้วกัน ที่ผมเคยบอกไว้นะ คลิปเก่าๆที่ผมบอกว่าผมชอบเล่นท่าคู่ มันคือเรื่องจริงนะทุกคน ผมชอบเล่นจริงๆ เพราะผมว่าเกมบุกมันๆอ่ะ ยอมรับว่ามันมันจริงๆอ่ะ แต่เกมรับนะ ผมบอกให้ว่าบังคับนักเตะไม่ดี เละ เดี๋ยว ผมเอาตัวนี้มาไว้เป็น มันเป็น ยืนเซนเตอร์ก่อนนะทุกคนนะ ผมว่าได้ไหม อันนี้มายืนหน้า มายืนเซนเตอร์ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ มายืนเซนเตอร์ให้หมดเลย เพราะว่า ทีมเรามันยังไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็ต้องมายืนเซนเตอร์ มันก็ดีกว่าการ์ด standard นะทุกคนถูกป่ะ ผมพูดจริงไหมล่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมอัพเสร็จก็ได้นะครับทุกคน มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะ โอเคไหม เดี๋ยวไว้เจอกันทุกคน รอผมสักครู่ มาครับทุกคน นี่ผมก็อัพเสร็จทำอะไรเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยครบแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าเราไป ลองเล่นสักแมตช์ไหม ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วทุกคน ผมเลยกลัวๆว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า ผมไม่ได้เล่นนานมาก มากแบบมากจริงๆอ่ะ อันนี้คืออะไรภารกิจเหรอ ใช่แหละทุกคน ไม่รู้เลย ไม่ได้เข้ามา ไม่ได้ติดตามภารกิจด้วยตอนแรก PVP นะทุกคนนะ ดูนี่มีภารกิจทองเยียน มี1อัน 2 อัน น่าจะหมดแล้วมั้งใช่ไหม ดอทมูนนี่คืออะไรเออ ทอง เอ้ยเดี๋ยวผมว่า เล่นดอทมูนดีกว่า เล่นไล่ไปก่อน อันนี้เล่นทีมธรรมดาแล้วได้ไหม เราจะได้รีวิวพวกริวโดคาร์ลอสอะไรไปด้วยไง ได้ทุกคน งั้นเดี๋ยวว่าผมว่าเราไปเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่า พูดตะกุกตะกักแล้วก็ตัดยังไม่ค่อยสวยมากทุกคน จำไม่ค่อยได้แล้วไง หายไปนาน โอ้โห ทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์อยากถามอะไรกลับมาพูดคุยกันได้เลยนะ ทุกคนเมนต์ผมตอบได้ทุกเมนต์อยู่แล้ว ผมอะ มาทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยฮะ มาเกมแรกมึงก็ไม่ฟิตแล้ว อย่าลืมนะทุกคน อยากถามอะไรผมถามได้แล้วก็ให้คำปรึกษาผมได้หรืออยากจะแนะนำอะไรผมเม้นอะไรได้หมดทุกอย่างนะ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขของทางช่องผมนะ หรืออยากคุยอะไรก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจ ID ดองทอง เดี๋ยวผม ทิ้งช่องทางไว้
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ท้ายคลิปแล้วกันนะ โอเค ไหม ผมทิ้งช่องทางการติดต่อร้านไว้ท้ายคลิปให้ นี่ทุกคนมาเกมแรกเคลียร์เลย เริ่มเล่นไป นักเตะผมว่าบางคนผมก็ไม่รู้จักนะทุกคน นี่ใครก็ไม่รู้มาปึ๊บ โอ้โห แม่งแย่งผมแล้ว โกดอนดารุมาส่งที่ฟานได จังหวะนี้โยนออกมาทางซ้ายมือถึงไหมถึงครับทุกคน หลบทีนี้แล้วโยนมง ที่มามงข้ามไปเลยนะมงออกไปเลยโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยพี่ม้ามงรอบนี้ จบแล้วของหน้าผม จะไว้ตัดมาที่ดาโลส่งมา ออกซ้ายมา กลับมาส่งไปดาโลส่งมา จะล็อกโดนผมดักไม่ได้นะทุกคนเราออกมาที่ปีกขวาเลโอเนลเมสซี่ เมสซี่ลากเลื้อยฟานไดเสียบลูกนี้เมสซี่รอดมาได้ เมสซี่จ่ายเข้ามาข้างในตรงมาที่ลิวาโด ยิงติด ลูกนี้ยังไงยังไงส่งกลับมา ลิวาโดได้บอลสับหนึ่งทีแล้วใส่ลูกนี้ ลูกแรกเลยทุกคน ยิงโคตรสวยเลย เอ้ย นี่มัน skill ใหม่มันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะทุกคนที่ยิงประมาณ 30-40% น่ะ หรือว่าน้อยกว่านี้แหละที่ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลูกมันจะไม่เหิน นับหนึ่งครับทุกคน ตัดมาริวาโดจ่ายมา เมสซี่เล่นกับริวาโดริวาโดจ่ายแทงมาลูกนี้ล้ำไหมไม่ล้ำทุกคนจ่ายตัดมาพี่มาร์คถึงโอ้โห ส่งมาริวาโด โดนแย่งไม่ได้นะเขาสกัดออกมาเลย ตรงนี้เก็บได้ ตัดมา โอ้โห ผมก็ยังแบบว่าพากย์ไม่เก่งทุกคนยังจำชื่อนักเตะไม่ค่อยได้ด้วย นักเตะแบบว่าบางคนถ้าเราไม่เคยเล่นแล้วผมไม่รู้จักอะแล้วผมเอามาเล่นอะมันก็ยังจำไม่ค่อยได้ไง เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขาจริงๆแต่ถ้านักเตะที่แบบว่าเหมือนหลักเก่าที่เราใช้เล่นน่ะอันนั้นเราจำได้ทั้งทีมนักเตะเขาเราก็จำได้ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วยทุกคนไม่ได้พูดนานขอโทษทีนะ เมสซี่จ่ายมา สวยครับทุกคนโดนแย่งไว้ได้อีก ลูกนี้เขาโยนมาลูกนี้โอเคไม่มีอะไรทุกคน หมดเวลาครึ่งแรกครับทุกคนเราก็นำอยู่1-0นะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เพิ่งจะเล่นเอง เกมแรกก็นำเลยวะ อย่าเพิ่งชะล่าใจไปทุกคน ผมไม่ได้เล่นนานจริงๆริวาโดยิงอะลูกนะมันยิงดีจริงๆอะมาถึงเข้าอะ แต่ผมว่าเดี๋ยว ผมจะลองเล่นก่อนนะ แล้วว่าถ้ามันดียังไงไม่ดียังไงเดี๋ยว EP 2ผมมาบอกนะทุกคน โอเคไหมเดี๋ยวผมมาบอก คาร์ลอสทุ่มมา ส่งมาจ่ายตัดให้คาร์ลอส ไม่ถึงอีกเขาเกี่ยวมาได้โอ้โห เอาแล้วทุกคนเริ่มแล้วผมเริ่มตะกุกตะกักแล้ว จ่ายมาพี่ม้าคาไม่ถึงคาร์ลอสเอ้าดักได้มงคืนไปที่คาร์ลอส คาร์ลอส จะนี่หน่อยจะ double touch แต่ไม่ติด ชิปมาให้คาร์ลอสไม่ถึงคาร์ลอสอีก โอ้โหผมเริ่มเล่นไม่เฮ้ยเอาแต่เขาก็พลาด ส่งมาให้คาร์ลอสครึ่งบังใส่เลย บอลไปที่ริวาโดหลอกหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี่ ทิปแฟบโคตรสวยเลย เอาบอลยังถึงริวาโดหลอกโดโอ้โห จังหวะนี้เขาโยนมาพลาดไหม ถึงไหมทันไหม โอเคจ่ายไปให้โอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานเปิดเอ้า เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห โอ้โหจากนำโอ้โหทุกคนเสียลูกที่ไม่น่าเสียโอ้โห อะไรวะ เฮ้ยผมกดเปิดนะเว้ยทุกคน จังหวะนี้โรเบโตคาร์ลอสเปิดลูกนี้ เปิดโขกลูกนี้โอ้โห ดอนนารุม่ามึงเซฟยังไงเนี่ย โอ้แล้วโขกเต็มหัวเลยทุกคน โคตรสวยเลย เชี่ย เหนียวชิบหาย ตัดมาที่ลูกนี้ส่งมา กลับหลังมาริวาโดลูกนี้ใส่สกอร์หูใส่ก้อยอย่างสวยทุกคน ริวาโดทุกคนต้องจัด โคตรอวยครับโคตรอวยพี่โคไอ้เหี้ยแม่งยิงโคตรสวยทุกคนขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบเฮ้ยแต่แม่งยิงสวยจริง ผมชอบจัดเลย ที่เล่นมาเนี่ยแม่งเติมอย่างดีเลยทุกคนแล้วจ่ายบอลดีด้วยนะริวาโดอ่ะ ริวาโดแทงมาลูกนี้แทงให้ริวาโดไม่ถึงอีกโอ้โหโดนตัดไปได้ลูกนี้ทุกคน จังหวะนี้เป็นเกมสวนของเขาหรือเปล่าเอ้ยถึงด้วยเหรอโอ้โหทุกคนโอ้ยคัน โอ้โหจะปิดเกมอยู่แล้วอะไรวะ โอ้โหพี่โดอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โหนาทีบาปจัดทุกคน โอ้โหอาโมริมแม่งดีใจจัดเลยอาโมริม โอ้โหทุกคนดูดิ จะชนะอยู่แล้วโอ้โหต้องมาต่อเวลาอีกดูทรงแล้วเนี่ย เรียบร้อยกูว่าแล้ว โอ้โห อะไรวะ จะชนะก็ไม่ชนะ มาทุกคน ผมก็นึกว่าเราจะชนะแล้วนะ จังหวะนี้ โยนมาลูกนี้โอ้โห ถึงด้วยทุกคน ถึงซอนฮึงมินซอนยังไงจะซอนจ่ายมาเรียบร้อยครับทุกคน จากจะชนะเป็นแพ้แทนเนี่ย โอ้โหแล้วเซิร์กซี่ยิงด้วยโอ้โห อะไรวะ แม่งหัวร้อนว่ะทุกคน เราจะตามทันไหมทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูอีกครึ่งนึงทุกคน จะแพ้หรือชนะก็แค่นั้นแหละ ปรับสุดเลยทุกคนมาผมปรับบุกเลย ดูทรงแล้วแม่งน่าจะถ่วงเวลาแล้วเนี่ยเอาโหกูว่าแล้วโคตรเกลียดเลยพวกถ่วงเวลาไอ้ฮะ โอ้ แม่งท้อแม่งยิงไงนะทุกคนเห็นนะดูดิ เจอพวกถ่วงมันน่าเบื่อนะทุกคน หัวร้อนด้วยโอ้โห จ่ายมาจังหวะนี้ริวโดจ่ายมา โรเบโตคาร์ลอสโอ้โหลูกนี้ยังไง ส่งไว้คาร์ลอสเปิดโค้งๆโอ้โหเลยทุกคน โอ้โหพี่ม้าผมไม่ถึงนะ เสียดายว่ะ จังหวะนี้เขาก็ได้ทุ่มยังไงลูกยังไง เมสซี่ผมดักอยู่เด้อ เรียบร้อยดิอย่างนี้จ่ายมาเมสซี่จ่ายไม่ถึง เรียบร้อยทุกคนผมว่าแพ้แล้วแหละ นี่ไงทุกคน ผมว่าแล้ว เกมแรกก็แพ้เลยจบแล้วทุกคน โอ้โห แม่งเหมือนจะชนะแล้วนะ แม่งก็มาโอ้โหดวงแม่งมาโคตรดีเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนมีเลวานด้วยเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้จริงๆนะมันแจกเฮ้ยมันแจกเลวาน ลูกมงแล้วมันมี skill ไหมอ่ะ โอ้มันมี skill ไหมอ่ะเฮ้ยแต่ของฟรีนะทุกคนอันเนี้ยฮะ ของฟรีคุณชอบเราจะได้อ๋อมันยังไม่ได้มันต้องถึงวันที่25เดือน9มันต้องอันไหนอะ ไหนเลยอ๋อนี่ไงทุกคน นี่เลวานอยู่นี่ เดี๋ยวเรารอทุกคน50ทองเดี๋ยวก็ไว้ที่ผมไปเล่นหลังไมค์แล้วกัน คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะ อยากถามอะไรอยากเม้นอะไรคุยกันได้เม้นมาได้เลยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับ